ราศีอะไรครับ ราศีกันครับ ก็จะมาถามไพ่ธาโรต์ถึงชีวิตของคนราศีกันว่าในรอบเดือนเนี้ยคือสิบห้า เมษาจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาชีวิตของคนราศีกันเป็นอะไรได้อย่างไรกันบ้าง เรามาดูกัน นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบ้านธาโรต์ทาง YouTube และกดไลค์เพจนะครับพชิวิต underscore at อากูทาโร่ทาง Facebook ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของทางบ้านธาโรต์นะครับและทางของอากูพัชรวิทย์เดอะธาโร่นะครับก็ตามทาง ไอ จี ได้นะ ไอ จี ตอนนี้มีคำพยากรณ์ออกมาทุกวันนะครับไปตามอ่านกันได้ว่าชีวิตคนทั้งเจ็ดวันในรอบเจ็ดวันจะเป็นอย่างไร มีคำพยากรณ์สั้นๆบอกแนวทางสั้นๆ ให้กับคนในแต่ละวันก็ลองไปตามอ่านกันดูใน ไอ จี นะครับ พัชรวิทย์มันใช้ชื่อภาษาอังกฤษคือพัชรวิทย์ธาโร่ นะครับเราไปหาดู แอดพัชรวิทย์ธาโร่นะครับ โอเค เรามาดูกันครับว่าการงานของคนราศีกันเป็นไงกันบ้าง คนราศีกันครับการงานณช่วงวันนี้ครับต้องใช้การติดต่อสื่อสารออกไปพบปะผู้คนนะครับมีสิ่งต่างๆเขาให้ไปสะสางนะครับคนราศีกันต้องพยายามดำเนินการนะต้องมีการจัดการต้องมีการวางแผนนะครับต้องเป็นผู้ควบคุมต้องเป็นคนบอกต้องเป็นคนกล่าวนะครับเพื่อให้การงานไปในทางที่ดี เขาไม่ได้เรียกว่าคุณเป็นผู้กำกับหรอก แต่คุณก็ต้องเป็นคนที่เขียนแนว ของงาน เขียนเส้นของงานเขียนขอบข่ายของงานเพื่อให้งานนั้น ของคุณที่คุณทำอยู่ที่คุณถืออยู่ที่คุณดำเนินการอยู่ มันไปในทางที่ดี นะครับมันลุล่วงไปได้ ต้องบอกคำนี้ แล้วมันจะช่วยให้การงาน ไปในทางที่เหมาะสมมากกว่านี้ ไปในทางที่ผ่านพ้นปัญหาได้มากกว่านี้งั้นคนราศี คนราศีราศีราศี กัน การงาน ปัญหาที่มี พูดคุยกันประสานงานกันดีๆการงานคุณจะไปในทางดีมีคนช่วยเหลือไหมคนช่วยเหลือเขาจะมาช่วยเหลือคุณได้ต่อเมื่อ คุณบอกกล่าว คุณร้องขอ คุณพูดคุย ถ้าบอกคนช่วยเหลือต้องตรัสรู้หรือให้ฟ้าประทานฟ้าโปรดช่วงนี้ช่องฟ้าเปิดให้คุณสามารถพูดคุยได้และความช่วยเหลือนั้นจะมาสำหรับผู้ที่ร้องขอหรือสามารถสำหรับผู้ที่ประสานงานมา และจะเป็นเรื่องดีและลองไปปรับดูลองไปใช้ดูเพราะการงานมองเห็นช่องที่ดีนะครับอุปกรณ์สื่อสารเป็นสิ่งสำคัญพยายามพูดให้เคลียร์พยายามพูดให้เข้าใจพยายามให้เข้าใจในภาพที่มองเห็นเหมือนกันจะช่วยให้การทำงานของคนราศีกันง่ายมากขึ้น มาดูการเงินคนราศีกันครับตกเป็น The Temperance ณช่วงเวลานี้ครับอืม ก็เรียกต้องแบ่งกองให้เป็นอะ บางที ต้องจัดสรร เงินมีไม่เยอะ ต้องบอกคำนี้เงินมีไม่เยอะ เงินมีไม่เยอะทำให้ตัวของคุณเอง ไม่สามารถทำอะไรได้เยอะ งั้นคุณต้องแบ่งการจัดสรรของตนเองดีๆ คุณต้องแบ่ง การจัดสรรในเรื่องราวของการใช้จ่ายของคุณ ดีๆ นะครับก็จะช่วยให้การงานของคุณการเงินของคุณผ่านพ้นช่วงวิกฤตเหล่านี้นั้นคนราศีกันเงินต้องแบ่งเป็นกองนะครับพยายามวางเงินเป็นกองกองพยายามจัดการเงินให้มันลงร่องลงรอยนะครับก็จะช่วยให้คุณผ่านช่วงปัญหาเหล่านี้ไปได้นะครับบางทีบางครั้งต้องมีสำรองนะครับใช้จ่ายแล้วก็ตามมีกองหนึ่งกองสองกองสามอันนี้ไว้ใช้เรื่องอะไรนะช่วงเวลาไหนถึงวันไหนต้องไปมันผ่านต้องวางแผนในการใช้จ่ายดีๆนะครับแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคราวนี้มาดู ความรักของคนโสด คนโสดราศีกันตกเป็น Three of Pentacles จริงๆนะคนราศีกันนะช่วงนี้ความรักของคนโสดไปมีส่วนร่วมให้ความรักเขาประสบความสำเร็จเห็นคู่รักคนอื่นมาช่วยประสานงานไปมีส่วนในชีวิตความรักของคนอื่นเขาจังเลยอะ ดีไหม ผมไม่ได้บอกว่าผิด ผมไม่ได้บอกว่าผิด ต้องบอกคำนี้นะ ผมบอกว่ามันมีส่วนร่วม มันก็ดี นะครับ อ่ามันช่วยให้ความรักของคน ที่เขามีปัญหา เขาคลี่คลาย ความรักเขามีเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งแต่อย่าข้ามเส้น อย่ามองตัวเองเป็นส่วนสำคัญอย่าทวง อย่าทวงซึ่งความสำคัญอย่าทวงซึ่งบุญคุณอย่าทวงว่าคุณต้องมีฉันคุณไม่เห็นฉันไม่ได้คุณไม่เห็นไม่เอ้ไม่เอานะ ความสวยงามของคุณจะกลายเป็น ความช่วยอย่างมากเลยนะ ต้องบอกคำนี้ เพราะว่า ตัวคุณเอง นะครับ ตัวคุณเอง จะทำอะไรก็ตาม แทนที่จะดีถ้าคุณทวงบุญคุณแล้วคุณข้ามเส้นในเรื่องของความสำคัญ ทุกคนเขาตัว คุณจะกลายเป็นคนไม่มีค่าในเรื่องตรงนั้นเลยคำพูดคุณดูใหญ่คำพูดคุณดูมีอะไร ต้องบอกคำนี้ คำพูดคุณสามารถประสานเขาให้ดีจงพูดดีให้เป็นสีแก่ปากพูดเสร็จแล้วเป็นความดีก็ดีไปไม่ต้องทวงบุญคุณอะไรมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเขาจดจำอยู่แล้วเขาไม่จดจำเรื่องของคุณคุณรู้คุณทำอะไรดีมันได้จดจำไว้ แค่นั้นเอง แต่คุณไปทวงบุญคุณมันกลายเป็นคุณไปสอดแทรก ชีวิตของเขา คุณไปสอดแทรกในการใช้ชีวิตของเขาแล้วมันจะทำให้เขามีปัญหาแล้วคุณจะซวยไปด้วยแทนที่คุณจะได้ คนงามความดีคุณจะกลายเป็นคนที่ซวยกับเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยระมัดระวังไว้ดีๆนะครับคราวนี้มาดูความรักของคนมีคู่ของราศีกันครับ <laughs> Oh my god ได้ไพ่ไป The Moon ไพ่ The Moon ความรัก เออ ถ้าพูดอย่างนี้ว่า มันมีปัญหาอยู่ข้างใน คือ ความรักเนี่ยมันมีความไม่เข้าใจ The Moon ตัวตีใครเห็น The Moon ต้องตี The Moon มันขึ้นกลางคืนใช่ไหม มันใสไหลเย็นอยากให้ความรักมันดีแต่มันทำแล้วผิดที่ผิดเวลา พูดคุยแล้วผิดที่ผิดเวลาตกลงแล้วผิดที่ผิดเวลาแต่จริงๆแล้วสิ่งต่างๆต้องบอกคำนี้ว่าตัวคุณเองจะทำอะไรก็ตามหนึ่งอย่าเปรียบเทียบ สองอย่าน้อยใจสาม อย่าคิดไปเอง The Moon เป็นผู้หญิงหนักเลย เป็นผู้ชายที่ไปเอาที่ใส่ผู้หญิงมาใช้หนัก เข้าไปใหญ่เลย นั่นบอกหนึ่งความรักมันมีความไม่เข้าใจมันมีช่องว่าง ปัญหาเรื่องความรักของคุณมีเกิดขึ้นละหนึ่งคุณเอาคนอื่นเข้ามาแทรกหรือเปล่าคำว่าคนอื่นเข้ามาแทรกคือเช่นเพื่อนร่วมงานนะครับคุณทอดทิ้งเวลาคุณไม่รักษาสัจจะคุณไม่รักษาคำพูดคุณไม่ได้สนใจคนรักของคุณจริงๆอย่างที่คุณบอกนะครับคุณเอาสิ่งอื่นเข้ามาสอดแทรกงั้นคนราศีกันทำงานจบคืองานจบเรื่องของเพื่อนนอกบ้านคือเพื่อนนอกบ้านเวลาของคนในครอบครัวเข้าเวลาของคนในครอบครัวทะเลาะกันตั้งกฎไว้ดีไหมไม่ให้ตั้งกฎแต่พยายามปรับความเข้าใจพยายามมองความสวยงามในวันที่เขาสวยงามไม่ใช่วันนี้คุณเห็นความไม่สวยงามของเขาแล้วคุณบอกนี่เขาคือสิ่งไม่สวยงามฉันเลือกมาผิด ฉันไม่น่าเลือกเธอฉันรู้งี้ฉันเลือกคนอื่นรู้งี้ฉันเชื่อคนอื่นดีกว่าเชื่อคนนั้นที่พูดอย่างนี้เชื่อคนนี้ที่พูดอย่างนั้นพังนะจ๊ะ ถามทำไม ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันจำคุณ ไอ้คนรักคุณเนี่ยมันจำเลยล่ะ มัน memory สุดท้ายมันจะมีกรอบกรอบหนึ่งละ ซึ่งถึงแม้คุณบอกคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วคุณไม่ได้เขามีตุ๊กตาขึ้นมาตัวหนึ่งละที่เขาต่อยต่อยต่อยเพื่อพยายามเอาชนะให้ได้ เขาต่อยกับเงาที่คุณแม่งสร้างขึ้นมาเขาต่อยกับเงาที่คุณแม่งแค่ ผุดสวาทคือพูดจาแบบไม่คิดอะ ออกมา เนี่ย บอกเอาเรื่องเอาเรื่องของอื่นมาเปรียบเทียบอยู่กับความรักของคุณอยู่กับคนรักของคุณอย่าให้ความรักของคุณ ดีคุณจงสรรสร้างจงพยายามจับมือทำความเข้าใจจับมือเดินกันไป ให้เกิดความเข้าใจพยายามลดช่องว่างพยายามลดสเปซพยายามลดความห่าง ดีๆนี่เตือนไว้นะ บอกไว้ก่อน มีช่วงเวลาช่วงนี้ที่มันสามารถเคลียร์ได้จงพยายามรีบเคลียร์ครับ นี่เตือนไว้นะเขาก็รอการเคลียร์เขาให้โอกาสด้วยกันแล้วพยายามพูดจาตรงๆ อ้อมค้อมแต่สุภาพ จะช่วยให้ ไม่ตรงๆไม่อ้อมค้อมแต่สุภาพโทษทีพูดตรงๆอ้อมค้อมและสุภาพเออมันงงกับคำพูดเนาะตรงๆไม่อ้อมค้อมแต่สุภาพ ให้เกียรติคนรักคุณ มากกว่าที่คนอื่นเขาให้เกียรติ แล้วคนรักคุณจะรักคุณจะเข้าใจคุณและจะยอมรับคำพูดหรือคำพูดจาหรือคำแนะนำคำแก้ตัวจากคุณ นะครับสำหรับคนราศีกันย์คราวนี้เรามาดูสิครับว่า จะทำตัวอย่างไรจะเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงจะทำพฤติกรรมแบบไหนช่วงของเดือนนี้เพื่อช่วยคนราศีกันย์ ดีขึ้น Nine of Cup ให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลา ละเอียดอ่อน แต่ไม่ใช่อ่อนแอ ละเอียดอ่อนในสิ่งที่ต้องทำ Six of Swords เนี่ยหกดาบไพ่ใบแรก เขาบอกเลยนะพูดดีๆพูดจาดีๆยักษ์ล้มนะ เสือหนีนะ ศัตรูกลายเป็นมิตรนะ ปัญหาคลี่คลายเลยนะ ถ้าคุณพูดจาดีๆงั้นจงละเอียดอ่อนกับสิ่งต่างๆต้องบอกคำนี้ความแข็งก้าว ใช้ไม่ได้ความอ่อนแอใช้ไม่ได้มีความเข้มแข็งแล้วละเอียดละออนะครับอ่อนโยนตามสถานการณ์จะช่วยให้ ชีวิตของคุณที่เป็นคนราศีกันดีขึ้นในรอบเดือนนี้เรามาดูต่อครับ เรื่องของจะทำบุญอย่างไรเพื่อเสริมชีวิตคนราศีกัน ง่ายไหม ไฮ โลแฟน เขาบอกปฏิบัติบูชา เขาบอกศีล อะไรบอกทานช่วงนี้ทำทานดีคนเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับเกิดมาเป็นคนสิ่งที่ทำได้ง่ายมากสุดคือการให้ครับการสละในสิ่งการให้เป็นทานดีนะครับทำกับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญทำอะไรก็ตามที่เป็นผู้นำศาสนาผู้สอนศาสนาหรือเป็นอาจารย์ผู้สอนศาสนาในตามศาสนาของคุณเป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้ว ศีล ก็มีข้อกำกับไงครับ ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดละออมีกรอบเป็นคนที่เป็นคนมากขึ้นสุขสว่างสดใสมากขึ้นและถ้าคุณมีภาวนาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับคือการสวดมนต์ไหว้พระการนั่งปฏิบัติที่มันตรงกับเห็นชัดๆเลยการนั่ง ภาวนา ตามสถานปฏิบัติธรรมหรือเปิดบทสวดบทสอนธรรมะตาม YouTube ตาม ช่องทางต่างๆเพื่อฟังครูบาอาจารย์สอน แล้วคุณนั่งระลึกไปตามนั้นด้วย จะช่วยให้ เป็นบุญที่เสริมชีวิตของคนราศีกันย์ในช่วงเวลานี้ นะครับโอเค คนราศีกัน